สวัสดีครับ EP ที่ 103 พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 2 ปีขาล ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปีสำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อน QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตาตอนนี้ผมกำลังทำคลิปอย่างต่อเนื่องขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 2 ปีขาลเป็นคนที่พูดจาดี จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดีมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีพลิกสถานการณ์เก่ง เกิดที่หนึ่งจะไปทำมาหากินอีกที่หนึ่งหรือเป็นคนที่อยู่ไม่ติดบ้านก็ว่าได้ เป็นคนที่มีโชคลาภจากการมีชื่อเสียงมีโอกาสเข้ามาให้ได้รับเงินก้อนหรืออาจจะได้รับมรดกก้อนโตก็เป็นได้ สิ่งที่ต้องระวัง จะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันมาดึงชีวิตไปสู่เส้นทางวิบัติแบบปัจจุบันทันด่วนเงินทองที่สะสมมามากเท่าไหร่ก็ตามจะสูญสลายหายไปแบบฉับพลัน ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติแม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีอยู่4ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวันเลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่3ช่วงครับ คือช่วงอายุ 2-3 ขวบ 54-55 และ 65-66 ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุก็อาจแก่ถึงชีวิตได้ต้องระวังให้มากคราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีมีช่วงไหนบ้าง เริ่มต้นจาก 2-3 ขวบ 13-14 17-18 32-33 43-44 54-55 65-66 76-77 80-81 และ 95-96 ช่วงจังหวะของชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆกิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุขให้อยู่กับปัจจุบัน มีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไปปัญหาไหนแก้ได้ก็ดีปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปเกิดเป็นคนมันต้องคิดต้องนึกอารมณ์เป็นปกติอยู่แล้วแต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ทันในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหากันไปธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง 1. รูปคือร่างกาย 2. เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ 3. สัญญาคือความจำ 4. สังขารคือความคิดปรุงแต่งเราจะได้ยินจากหลวงพ่อหรือพระท่านพูดบ่อยๆว่าจิตตสังขารอันนี้แหละคือตัวสังขารตัวนี้ 5. เป็นวิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้ตรงนี้ไม่ต้องไปจำนะครับผมแค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหนแค่รู้แล้วก็แล้วไปธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไปรู้ไม่ทันก็แล้วไปทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตามขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ